ดาวพระพฤหัสเนี่ยนะครับเดินไปตำแหน่งไหนไปช่องไหนนะครับ ก็ให้คุณนะให้คุณดีในเรือนชะตาอยู่เสมอๆครั้งนี้เนี่ยนะครับดาวพระพฤหัสจะย้ายจากราศีเมษมาสู่ราศีพฤษภนะมาช่วยในเรื่องของ เงินเงินทองทองนะความสุขใจให้กับหลายๆคนหลายๆด้านนะครับ ที่ตำแหน่งของเขาล่ะนะครับในแต่ละครั้งในพระฤหัสก็จะเดินมาให้อารมณ์ไม่เหมือนกันนะในปี 2567 นี้นะครับพระพฤหัสจะโคจรมาได้ตำแหน่งเป็นจุลจักรนะจุลจักรเนี่ยก็จะตรงข้ามกับทางด้านของมหาจักรนะมหาจักรก็แปลว่ายิ่งใหญ่ใช่ไหมเหน็ดเหนื่อยฝ่าฟันต่อสู้นะครับแล้วจะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ ตัวจุลจักรเนี่ยนะครับถ้าจะแปลในแง่คิดดีหน่อยนะเขาเรียกว่าสบายขึ้นนะเบาขึ้นอย่างเงี้ยนะครับก็ถือว่าจะเป็นเรื่องดีนะให้กับทุกๆในหลายๆลัคนาราศีด้วยนะจะเป็นดีจะเป็นร้ายอย่างไรนะครับให้กับแต่ละลัคนาราศีนั้นนะลองรับชมรับฟังกันได้ในคลิปได้เลยครับสวัสดีครับชาวลัคนาราศีพิจิกครับลัคนาราศีพิจิกเนี่ยนะครับดาวพระพฤหัสเนี่ยนะจากตำแหน่งเดิมของเขาเนี่ยนะครับค่อนข้างเป็นตำแหน่งที่ดีนะครับของเรือนชะตาคือว่าเป็นในเรื่องของทั้งการเงินนะครับเป็นในเรื่องของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับที่จะมีเข้ามาในเรือนชะตาด้วยนะครับดังนั้นเนี่ย การที่ดาวพระพฤหัสนะโคจรเข้ามาถึงเรือนชะตานะครับในช่วงจังหวะของปี 2567 นี้นะตั้งแต่ช่วงจังหวะ 30 เมษายนเป็นต้นไปนะครับ พระฤหัสนะครับ มีเกณฑ์ในเรื่องของการจะมาให้คุณนั่นแหละนะในเรือนชะตานะครับตลอดทั้งปี 2567 เรื่อยไปจนกระทั่งปี 2568 นะครับ อย่างในเรื่องแรกนะพระฤหัสที่มาจากเจ้าเรือนการเงินนะของเรือนชะตาเรานะครับที่ผ่านมาเนี่ยไปตกในเรือนของอริใช่ไหมอริราชานะทำให้ว่า พระคณาราศีพิจิกนะครับที่ผ่านมาก็จะมีเกณฑ์ในเรื่องของการใช้จ่ายค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ มีเยอะนะแล้วก็จะเริ่มต้นธุรกิจจะทำธุรกิจจะจ้างลูกจ้างใหม่อะไรก็แล้วแต่นะครับจะใช้จ่ายเงินเยอะนะครับแถมทำอะไรเนี่ยนะก็ยังคงแบบ ไม่ได้ประสบความสำเร็จได้ดีเท่าที่ควรนะเพราะมันมีรายจ่ายเยอะไงนะเวลาทำธุรกิจดีแต่ก็ต้องมีเงินสายป่านไปหมุนอีกไปหมุนอีกไปทำอีกอะไรอย่างเงี้ยนะ พอเข้ามาสู่นะครับหลัง30เมษายนปี67นะการเงินมาเล็งลัก นั่นเท่ากับว่า ชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับก็มีเกณฑ์รับทรัพย์รับโชคนะรับทรัพย์และรับโชคนะครับกลับเข้ามาให้กับตัวด้วยนะครับ แถมว่า บางทีไปหุ้นส่วนอะไรกับใครก็ตามแต่นะครับเขาบอกว่าไม่ต้องออกแรงเลยนะจ่ายเงินเสร็จปุ๊บเรากลับบ้านไปเลยนี่อย่างนี้ก็ได้นะถามว่าถ้ามันเป็นอย่างนี้เนี่ยนะลองคิดดูซิว่าถ้าเราแบบไม่มีความรู้นะไม่หาความรู้ใช้เงินไปทำธุรกิจอย่างเดียวนะมันก็เจ๊งสิถูกไหมเอ๊ะทำไมพระรหัสมาดีแล้วทำไมถึงได้กลัวเจ๊งล่ะนะก็เพราะว่าใน เจ้าเรือนที่ดาวพระพฤหัสจะโคจรย้ายไปนะครับถึงดวงชะตาเราเนี่ยนะดันมีดาวมฤตยูเนี่ยนะครับเป็นตัวแทนนะเป็นตัวบ่งบอกนะครับเป็นตัวทำให้เรา กลั้นใจนิดหนึ่งนะว่าเวลาจะทำอะไรก็ตามแต่นะครับถ้าเราไม่ได้มีความรู้จริงนะอย่างที่เราควรจะมีเนี่ยนะครับ อะไรที่เราไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ยนะครับก็มีเกณฑ์ที่จะโดนดาวมฤตยูนะกลืนกินดาวพระพฤหัสไปได้นะนั่นคือว่ามีเกณฑ์ในเรื่องของว่าพอไปหุ้น พอไปลงทุนนะครับจ่ายเงินไปเงินหายอย่างนี้ไงนะมันก็จะไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะครับเพราะช่วงจังหวะก่อนถึงวันที่30เมษายนเนี่ยยังมีในเรื่องของเหตุรายจ่ายเงินทองนะที่จะเสียเงินก้อนใหญ่อยู่เลยนะมันยังไม่จบไงนะพอนี้พอมาไปหุ้นปุ๊บนะแล้วดาวมันเป็นอะไรล่ะดาวมันเป็นจุลจักรนะครับในเรือนชะตาเนี่ยนะนั่นแสดงว่า เหมือน เอาเงินก้อนใหญ่ไปลงนะครับแต่ต้องได้กลับมาทีละน้อยทีละน้อยอย่างเงี้ยนะสะสมไปเรื่อยๆนะดังนั้นถ้าชาวลัคนาราศีพิจิกจะไปหุ้นส่วนจะไปลงทุนอะไรกับใครถ้าไม่มีความรู้เนี่ยมีนะมีหวังที่จะโดนแบบว่า เรื่องลึกลับตามดาวมฤตยูที่เขากลืนกินทรัพย์นะทำให้เสียเงินเสียทองเสียทรัพย์ไปได้นะครับดังนั้นถ้าจะทำอะไรต้องมีความรู้นะแล้วก็ดูให้ดีด้วยนะครับก่อนที่จะลงลุยนะก่อนที่จะลงมือทำอะไรนะครับเพราะถือว่าการที่ดาวพระพฤหัสโคจรมาในลักษณะแบบนี้นะให้คุณดีนะในเรือนชะตาในเรื่องของการร่วมหุ้นในเรื่องของการลงทุนต่างๆนั่นเองนะครับ พระพฤหัสเนี่ยนะครับ เราลืมว่าท่านเป็น ประธานเลยนะของดาวศุภเคราะห์นะครับประธานคุณธรรมอย่างเงี้ยนะเมื่อโคจรเข้ามาเล็งลัคนาเรือนชะตาแล้วนะครับก็ส่งผลดีอย่างที่ว่าไปนะในเรื่องของการเงินการทองการทรัพย์นะครับดังนั้นนะครับ ต้องดูด้วยว่าถ้าเราเนี่ยนะประพฤติตัวดีนะครับเช่นว่าทำบุญมาโดยตลอดมีบุญเก่ามีบุญหนามีบุญเดิมดีเนี่ยนะครับพระพฤหัสย่อมมาให้คุณดีนะในเรือนชะตาในปี67นี้นะครับตลอดทั้งปีนะครับแต่ถ้าว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะเราทำแบบไม่ค่อยโอเคไว้นะกรรมแบบในอดีตอย่างเงี้ยที่ทำมานะก็เกิดความเสียหายนะในเรือนชะตาได้นะครับดังนั้นนะใครอยากจะได้รับอิทธิพลดีจากดาวพระพฤหัสนะครับก็อย่าลืมเติมบุญเติมกุศลต่างๆนะครับให้กับเรือนชะตานะไม่ว่าจะเป็นการนั่งสมาธินะตักบาตรนะอะไรแบบนี้นะทำวิหารทานนะที่ไหนวัดที่ไหนอยากจะซ่อมเสริมสร้างอะไรก็แล้วแต่แล้วก็ไปร่วมช่วยนะร่วมทำบุญร่วมบุญกับเขาด้วยนะครับช่วยเหลือคนดีนะที่ประพฤติดีนะครับที่ประพฤติตนอยู่ในศีลเนี่ยนะแล้วก็ไปช่วยเสืออย่างเงี้ยนะถ้าเห็นเขาลำบากนะครับก็จะช่วยให้ว่าเงินทองทองของเราก็แล้วนะครับที่มันจะลงทุนออกไปนะมันจะได้เงินกลับมานะเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับอันนี้ก็คือข้อดีของดาวพฤหัสที่โคจรนะกลับเข้ามาด้วยนะครับทีนี้นะครับดาวพระพฤหัสอีกส่วนหนึ่งนะก็อย่าลืมว่ามาจากภพปุตตะนะปุตตะก็แปลว่าอะไรล่ะง่ายๆเลยบุตรหลานนะบริวารต่างๆนะครับเท่ากับว่าชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับทุกคนทุกท่านก็จะมีเกณฑ์นั่นแหละนะถ้าอยากจะ ตั้งครรภ์นะได้บุตรอะไรต่างๆนะครับก็จะมีเกณฑ์ดีนะที่จะตั้งครรภ์แล้วก็ได้บุตรมาสมหวังสมใจนะอย่างบางคนแม่บางท่านเนี่ยนะแม่ทั้งหลายนะไปทำกิฟต์มานะ ชาวพิจิก เพื่อที่จะให้ได้บุตรนะสมหวังสมใจเพราะพวกนี้มันทำแล้วมันเสียเงินเยอะไง พอมาปีนี้เนี่ยนะครับดาวมาเริ่มเอื้อประโยชน์นะครับกลับเข้ามาให้กับตนแล้วนะดังนั้นนะครับถ้าใครจะหวังได้บุตรบริวารปีนี้นะครับก็สามารถทำได้นะหวังสมหวังได้นะครับแต่ก็ต้องในลักษณะเดียวกันนะต้องเป็นคนดีประพฤติตนดีนะครับกินยาบำรุงเยอะหน่อยดูแลตัวเองดีหน่อยนะครับจะได้สมหวังสมใจนะครับมันจำเป็นว่าจะต้องได้บุตรจากการทำกิฟต์หรือทำวิถีทางทางวิทยาศาสตร์อย่างเดียวนะครับแต่เราเองเนี่ยนะก็จะสามารถนะครับทำในช่องทางธรรมชาติต่างๆนะครับได้เป็นปกติดีเลยนะเพราะดาวแบบนี้โคจรเข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมเติมบุญเติมกุศลอย่างที่ว่านะก็จะมีเรื่องดีๆนั้นกลับเข้ามาด้วยนะครับมาดูในส่วนของกลุ่มการศึกษากันบ้างนะครับมาพุตตะเขาโคจรเข้ามาใช่ไหม บางคนอยากจบปริญญาตรีมาแล้วเนี่ยนะครับอยากจะไปต่อปริญญาโทนะถามว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดีแล้วหรือยังนะก็ต้องตอบว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดีสินะเพราะทั้งดาวพระพฤหัสเองดาวมฤตยูเองเนี่ยนะครับ เป็นไปในส่วนของการต่อยอดนะทำให้เราต่อยอดในเรื่องขององค์ความรู้องค์กรการศึกษาต่างๆนะครับที่จะสามารถมาเกิดประโยชน์ให้กับดวงชะตาเราได้นะครับไม่ว่าจะเป็นนะไปศึกษาต่อยังมหาลัยต่างประเทศไปธรรมศาสตร์ไปอะไรเงี้ยต่อโทต่อด็อกเตอร์นะครับวิทยานิพนธ์ทำวิจัยต่างๆนะครับกลุ่มนักเรียนนักศึกษาที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกเนี่ยนะครับก็จะได้รับอิทธิพลในแง่บวกเลยนะจะเรียนอะไรก็รู้เรื่องมีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับมาคอยให้การอนุเคราะห์ชี้แนวทางชี้แนะนำแนวทางนะครับจะไปเริ่มต้นมหาลัยใหม่ไปเรียนที่ใหม่ก็จะได้พบครูดีนะอาจารย์ดีนะครับ คอยตามติดเรานะครับเอาใจใส่เรานั้นได้เป็นอย่างดีนะครับรวมถึงว่าถ้าลูกหลานเรานะเกิดในลัคนาราศีพิจิกเป็นเด็กๆนะแล้วไปฝากเรียนก็จะได้ครูอนุเคราะห์ที่ดีนะครับเพราะดวงลัคนาราศีพิจิกในการที่ดาวพฤหัสโคจรเข้ามาเนี่ยนะครับถือว่าให้คุณในดวงชะตามากกว่าให้โทษไงนะในเรื่องของการทั้งเงินเงินทองทองของการหาช่องทางความรู้อะไรใหม่ๆนะครับรวมถึงว่าการย้อนกลับมาหันมาดูแลสุขภาพตัวเองเพราะบางทีเราไปดูแลสุขภาพคนอื่นเขาไว้อะนะห่วงพ่อห่วงแม่ห่วงลูกห่วงคนในครอบครัวแต่ก็ลืมดูสุขภาพตัวเองไงนะเดี๋ยวร่างกายมันก็จะเริ่มฟ้องแล้วแหละนะว่ามันเริ่มเครื่องไม่ค่อยดีแล้วนะอาจจะต้องหันกลับมาดูแลตัวเองมากเป็นพิเศษนะครับการที่ดาวพฤหัสโคจรย้ายมาเล็งลักในลักษณะแบบนี้นะก็ต้องเสียเงินเสียทองกันบ้างแหละนะในการซื้ออาหารบำรุงซื้อยาบำรุงนะครับสิ่งดีๆจะได้ย้อนกลับเข้ามาให้กับลัคนาราศีพิจิกทุกคนทุกท่านนั่นเองนะครับนี่ดาวในลักษณะแบบนี้นะมันเป็นดาวของ ความมีโชคด้วยนะพฤหัสมาเนี่ยสุปเคราะห์มาในเรือนกระดุมพระนะโอ้โหโชคก็ต้องเข้ามาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตั้งแต่วันที่30 เมษายนเป็นต้นไปนะครับลัคนาราศีพิจิกมีเกณฑ์รับโชครับทรัพย์นะครับ แบบให้ใครหยิบนะครับไปไหว้พระไปทำบุญอย่างเงี้ยนะ ลองเล่นเล่นเบาๆเงี้ยนะครับขำๆนะก็มีเกณฑ์ได้รับโชคต่างๆนะครับกลับเข้ามาถึงเรือนชะตาถึงดวงชะตาด้วยนั่นเองนะครับรวมถึงว่า บางทีลูกๆหลานๆเนี่ยนะลูกๆหลานบอกนะโชคดีเข้ามานะครับก็จะมีโชคเหล่านี้นะครับกลับเข้ามาให้กับดวงชะตาด้วยนะครับความรักก็เช่นเดียวกันนะพิจิกเองเนี่ยนะครับเป็นลัคนาราศีที่ทรงเสน่ห์ที่สุดแล้วนะ ในบรรดาลัคนาทั้งหลายนะครับอย่างราศีกันถ้าเป็นราศีหญิงสาวนะในนินทาเขานิดหนึ่งนะราศีกันเป็นราศีหญิงสาวนะเกิดมานะก็งดงามนะครับเขาเรียกว่าสวยอุดมสมบูรณ์นะแต่พิจิกเองเนี่ยเขาเรียกว่าสวยทรงเสน่ห์นะครับมีเสน่ห์ดึงดูดนะใครเห็นเราก็อยากเข้าใกล้ใครเห็นเราก็อยากมาคุยมาเจรจานะซึ่งลัคนาราศีพิจิกเองเนี่ยนะครับเขาเรียกว่า ใจบางทีไม่อยากคุยกับมันเลยนะแต่ทั้งที่เราทำหน้าบึ้งใส่ไปแล้วเนี่ยนะเขาก็ยังอยากคุยกับเราต่อเขาก็ยังอยากเป็นมิตรกับเราต่อนะครับเพราะเรามีในส่วนของแรงดึงดูดนะที่จะทำให้ทั้งชายทั้งหญิงนั้นเข้ามานะครับดังนั้นคนที่มีครอบครัวดีๆอยู่แล้วเนี่ยนะครับก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของ สร้างปัญหาทางความรักทำให้คนรักเราเป็นทุกข์ได้นะจากเสน่ห์ของเราเนี่ยนะครับมีเกณฑ์ในเรื่องของการหึงหวงนะกลับเข้ามานะครับคนโสดก็มีเกณฑ์พบคู่ซึ่งพบคู่เนี่ยเป็นคู่ที่ดีด้วยนะครับมาช่วยกันคิดนะหาช่องทางทางการเงินมาช่วยกันคิดนะครับทำงานทำเงินต่างๆนะครับคู่กันทำงานร่วมกันนะครับเพราะนั้นราศีพิจิกได้รับอิทธิพลจากพระฤหัสแล้วจะมีแต่เรื่องดีๆกลับเข้ามาตามบุญตามกุศลนะของแต่ละบุคคลนั่นเองครับ ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ทั้งหลายดลบันดาลให้กับทุกๆลัคนาราศีมีสุขภาพที่แข็งแรงมีแต่ความร่ำรวยมีแต่ความสุขใจเข้ามาในชีวิต